ครับกลับมาพบกับช่วง Cat Select ครับ
Select ครับ
แน่นอนครับเราจะมานำข้อมูลข่าวสาร
โอ้โห
มันไม่ใช่สิ
โอ้โห
ติดคำข่าวสารแล้วก็เรียกว่าสินค้าไอทีดีๆ
สินค้าไอทีดี
อ่าวันนี้จะนำมาอัปเดตท่านผู้ชมนะครับ
ๆใช่เลยใช่เลยครับ
วันนี้วันวาเลนไทน์กับวันตรุษจีน
วาเลนไทน์กับวันตรุษจีน
พอดีผมไปเจอกับ Lenovo
เหรอ
แล้วเผอิญว่าเขามี
บ้านเขาอยู่ไหน
บ้านเขาอยู่จีนฮะก็วันตรุษจีนเขาบ้านเขาอยู่จีน
เออจริงจริงจริงเฮ้ย
อ่าโรงงานเขาอยู่จีน
โอ้จะเล่นมุกนี่จูกอีกโอ้โห
จุก อ่าก็ต้องบอกว่า
ครับ
เห็นเขามีในส่วนของสินค้าใหม่
อืม เหรอ
ก็เลยเอ๊ะน่าจะมาแบบโดนใจพี่โป้กับท่านผู้ชมว่ากำลังจะหาซื้อสินค้าหรือของขวัญไปเซอร์ไพรส์
ครับ เออ มันเป็นของไอที
อ่าที่เรียกว่าน่ารักแล้วก็รุ่นใหม่ล่าสุด
อ่า น่ารักเหรอ ขอเดานะ ถ้าสินค้าน่ารัก ตุ๊กตา Lenovo ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่มีเหรออ๋อ
เผอิญว่าตอนนี้
ครับ
ทาง Lenovo เขาออก พี ซี
อือ
รุ่นใหม่มา
พี ซี ก็อย่างนี้ดิ ธรรมดา
เออแต่ว่าอันเนี้ยไม่ใช่
เป็นไง
พี ซี ดีไซน์ใหม่ อยากเห็นแล้วใช่ไหม
อยากเห็นมากมาก
งั้นเดี๋ยวเจอเลยครับ นี่ครับพี่
อือหือนี่มันคือกล่องดิจิตอลทีวีที่ต่อเสาอากาศอยู่ด้านหลัง
ไม่ใช่
อะไรนี่อะไร
นี่คือ Desktop พี ซี ครับ
เฮ้ย
รุ่นใหม่จากทาง Lenovo ชื่อว่า Lenovo Idea Center
เดี๋ยวก่อนนะ
นะครับ
นี่นะ
คิว หนึ่งเก้าศูนย์
นี่นี่ พี ซี
ใช่ครับพี่
ทำกันเล่น
ไอ สาม นะครับ
เหรอ
จริงครับพี่
โอ้โห
นะครับ
ทำไมรูปร่างมันแปลกๆ ตอนแรกผมนึกว่ากล่องดิจิตอลที่เอาไปดูหนัง
อือหือ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
หกร้อยเก้าสิบ ป่ะไม่รู้
ตัวนี้เนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นพีซี
ครับ
รุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Lenovo
อือหือ
เรียกว่าเล็ก ออกแบบมาเพื่อใช้งานในบ้าน ที่ผมบอกว่าถ้าสมมติว่าเป็นวาเลนไทน์
ครับ
อยากจะซื้อ พี ซี ไปดูกับทีวีใช่ไหม
อ่าเออ
เป็นเปลี่ยนจากทีวีปกติเป็นสมาร์ททีวี
ครับ
นะครับ ตัวนี้น่าเหมาะมาก
คือมัน มัน มันเปลี่ยนคอนเซปต์แนวความคิด
มาดูในเรื่องของสเปคกันสักนิดนึงนะครับตัวรายละเอียดของตัวนี้ก็จะเป็น
ครับ
ไอ สาม นะครับ
อืม
ซี พี ยู Core ไอ สาม เนี่ย สามสองหนึ่งเจ็ด ยู
สามสองหนึ่งเจ็ด ยู
เป็น สอง Core สี่ Thread นะครับแล้วก็แรมมาพร้อมกับ
ครับ
Memory สี่ กิก
โอ้โหสุดยอดเลย
อ่า ใช้ได้เลยนะ
สุดยอด เลย
Hard Drive ห้าร้อย กิกครับอืม
อื้อหือหนักแน่นมาก
หนักแน่นมากนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกราฟิกที่เป็น
ครับ
Intel Graphic
อ่า
ราคานี่คือสำคัญมากสำหรับตัว
เท่าไหร่
พี ซี รุ่นนี้
แพงไหมไม่รู้
หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งหมื่นเก้าร้อย เองเหรอ
ไอสาม ใช่ครับพี่
โอ้โห
นะครับ แหลมไหมครับ แหลมไหมครับ
แหลมเลยโอ้ดูฟังเสียงนี่
แหลมเลย
ตึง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 
ตึงๆไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไม่ให้เหรอ โอเค แจ๋วแจ๋ววะ
อ่ะ นอกจากนี้นะครับ ในตัวนี้ก็คือต้องบอกว่า
ครับ อืม
เอ่อนอกจากราคาที่สบายๆแล้ว
ฮะ
performance ก็พอได้นะครับผลการทดสอบ
อืม
performance test นะครับ ตัวนี้เวอร์ชัน
อืม
แปดจุดศูนย์ เนี่ยเขาได้คะแนน หนึ่งพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดห้า คะแนน
จริงปะ
ใช่ครับ อันนี้อยู่ระดับเขาเรียกงานออฟฟิศพื้นฐาน งานมัลติมีเดียอย่างที่บอกเหมาะมาก
อืม ครับ
อีกอันนึงก็คือเรื่องของตัวดีไซน์
อืม
สำคัญอ่ะยกหน่อยไปพี่อ่าเบาไหมครับพี่
อ่ะยกยกยก เบาครับ
ทราบไหมว่าน้ำหนักตัวนี้นะครับอยู่ที่
อืม
หกร้อย กรัมเอง
หกร้อยกรัมเหรอ
อ่า
โอ้โหก็เบานะไม่ถึงโล
เบากว่าโน้ตบุ๊ก
ใช่ครับ
บางเพียงอ่าขอให้ท่านผู้ชมนิดนึงอ่าบางบางบางเพียงอ่าดูดูนะครับความบาง
อ่าดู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 นี่ฮะ ครับ
บางเพียง ยี่สิบสอง มิลหรือ
ยี่สิบสองมิลนึงเหรอ
มิลลิเมตร
โอ้โหบาง
บางกว่าโน้ตบุ๊กบางรุ่นอีก
ครับ
เบากว่าโน้ตบุ๊กบางรุ่นอีกนะฮะ
อือหือ
เรียกว่าเป็น พี ซี พกพาพี่ได้เลย
ใช่ใช่เออจริงจริง
อ่าเพราะว่าตัวนี้นะครับถ้าบวกกับอะแดปเตอร์
ฮะ
น้ำหนักแค่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ กรัม
จริงป่ะ
ใช่เบากว่า หนึ่งกิโลอีก
โอ้โห
โอ้โหนะครับมาดูพอร์ตเชื่อมต่อบ้าง
อ่ะพอร์ตพอร์ตเต็มไปหมดเลยวะ
อ่าพอร์ตขอเป็นด้านหน้าก่อนดีกว่า
ด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยนะ
ด้านหน้าด้านหน้า
เนี่ยเหรอ
ด้านหน้าพี่ <laughs> ไม่ใช่
ส่องส่องไป
สองสอง
ส่องส่องโอ้
ไม่ใช่ด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับก็คือเปิดมาปุ๊บ
อ่าโอเคเปิดมา
ปุ๊บจะเจอกับอะไร
นี่คงจะเป็น
เป็นอะไรครับพี่
ขอเดานะครับเป็น ยู เอส บี
อ่า สามจุดศูนย์ สอง พอร์ตครับท่านผู้ชม
เหรอฮะ
นะครับ Media Card Reader ตัวนี้ก็สามารถ
นี่
support ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ขนาดความจุ
ครับ
หกสิบสี่ กิก
อืม
นะครับก็สามารถรองรับการเพิ่มเติมได้
ได้เลยแจ๋ว
นะครับ แล้วก็มีพอร์ต audio อยู่ด้านหน้า
อืม
เมื่อกี้เราดูด้านหน้าแล้วแล้วมาดูด้านหลังต่อมียู
ครับ นี่ไง
เอส บี นะครับ
นี่ไงเต็มไปหมดเลย
สองจุดศูนย์ให้ สี่ พอร์ต
สี่พอเลยเหรอ
แล้วมี วี จี เอ และ เอช ดี เอ็ม ไอ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
และใช้ทั้งคอมพิวเตอร์และก็ต่อกับทีวีได้ด้วย
จริงป่ะ
เป็น Dual Monitor ไงพี่
โอ้โห
ไอ้ชอบเลย
สุดยอดชอบชอบ
เบาไหมเบาอย่างที่ผมบอกแล้วก็เพราะไม่มี
เบาๆด้วย
power supply ด้วย
อ๋อเออเออ
อ่า มาพูดถึงดีไซน์แล้วมีอีกอันนึงที่ไฮไลท์เขานิดนึง
ครับ อืม
ดีไซน์เขาสวยวางก็ได้ตั้งก็ได้ด้วย
วางด้วยตั้งได้ด้วยเหรอ
อ่าเพื่อพี่เป็นแนวตั้งเขาจะมีอุปกรณ์เสริมขอหยิบนิดนึงอันนี้ก็จะมี
ตั้งยังไงตั้งยังไงตั้งไง เอ้า เอ้ามีเหรอ
ขาตั้งให้
เนี่ยเหรอโอ้โหดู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 โอ้โหนี่
อ่า อ่าจริงๆเนี่ยมันจะมีตัวล็อกไว้ยึดไว้ด้วยนะครับ
ครับครับ อ่ามียึดไว้ตั้งก่อนนะเมื่อยเมื่อย
อ่า เมื่อ
โอเคโอเควางนี่
อ่าแต่ว่า
โอเค
แต่ท่านท่านผู้ชมบอกว่าวางแล้วยังไม่เร้าใจ
ครับ ไม่เอาใจ
ติดกับทีวีครับเรามี wall wall mount
ตัวนี้เหรอ
อ่าใส่ตัวนี้แล้วก็ติดกับทีวีข้างหลัง
แขวนข้างหลังเลย
อ่าหรือมอนิเตอร์ก็ได้
อ๋อ
ให้มาพร้อมในกล่องเลยนะครับพี่ไม่ต้องซื้อเพิ่ม
ครับเยี่ยมเลย อือหือ
ในราคา หนึ่งหมื่น
เก้าร้อยบาท
เก้าพัน โอ้โหเรียกว่ายอม
จำแม่นจำแม่นอืม
จำแม่น เอาละครับแต่ว่าตัวนี้จะมีไฮไลท์จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอะไรครับเรื่องของตัวอ่ะกลับด้านพี่กลับด้าน
ครับ กลับด้านกลับด้าน
พี่ต้องใส่ด้านนี้
อ๋อเหรอโอเคโอเค
อ่ามันจะพอดีเห็นไหม
อ่าพอดีเออจริงจริงจริงยอมรับเลย
อ่าอ่า อ่ามันจะมีในส่วนของเมื่อกี้ที่พี่เห็นด้านหลังโชว์ท่านผู้ชมอีกรอบนึงนิดนึงอ่า
ฮะ ได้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 ครับได้ว่าไป
ไฮไลท์ของตัวนี้คือคุณสมบัติพิเศษก็คือเรื่องของนี่ครับพอร์ต เอส พี ดี เอฟ
อืม
ถ้าเกิดเราต่อกับทีวีหรือเครื่องเสียงใช่ไหมครับก็จะมีเริ่มมีพอร์ตนี้เพิ่มขึ้นมาเขาเรียกว่าเสียงระบบ
ครับ
ห้าจุดหนึ่ง Channel
โอ้โห
เรียกว่าดังกังวานเลยแยก Channel เลย
อย่างนี้ พี่ดูหนังสงครามเฮลิคอปเตอร์บินตับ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 
ตับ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 นี่
ตับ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 
ตับตับ ไม่ใช่แล้ว
เสียงเครื่องบิน
เดี๋ยวท่านผู้ชมบอกเอ๊ะมันอะไร
งงรายการอะไรเนี่ย
อ่ะ นะครับก็ต้องบอกว่า
ครับ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเสียง ห้าจุดหนึ่ง Channel
อ๋อ
แล้วมากับพร้อมภายในเนี่ยเขามีอะไรบ้างเขามีซอฟต์แวร์เข้ามาด้วย
อืม เหรอครับ
เขามีซอฟต์แวร์ที่เป็น Windows แปดจุดหนึ่ง Blink
ติดมาให้ด้วย
ติดมาให้เลยครับ
ฟรีเลย
ฟรีเลยครับ
แท้หรือเปล่า
แท้ครับพี่
โอเคของเราไม่มีของเทียมอยู่แล้ว
ที่สำคัญ
ครับ
เขามีซอฟต์แวร์ที่เขาเรียกว่าช่วยในการใช้งานมากขึ้น
ฮะ
ซอฟต์แวร์แรกที่อยากจะแนะนำท่านผู้ชมนะครับเป็นซอฟต์แวร์เกี่ยวกับในส่วนของซอฟต์แวร์
ครับ
Recovery
โอ้โห
One Recovery
ชื่อก็บอกแล้ว Recovery นะครับ
อืม กดปุ๊บเนี่ยมันสามารถ Restore หรือ Backup ข้อมูลได้
ครับ
อีกซอฟต์แวร์หนึ่งนะครับที่มีอีกซอฟต์แวร์หนึ่ง
ยังมีอีกเหรอ ไอ้ยะ
นะครับ ชื่อว่าซอฟต์แวร์ Lenovo
ครับ
Support Center
โอ้โห Lenovo Support Center
มันมีหน้าที่อะไร
มีหน้าที่อะไรครับ
มันมีหน้าที่คือสามารถเช็คเรื่อง driver Windows ต่าง
อ่ะแสดงว่าถ้าเกิดว่าเรา driver ลงผิดลงเพี้ยนมาเช็คให้เลย
ๆอ่าอัปเดตอัปเดตมันใช่ตรงนี้
โอเคเยี่ยม
คือสมมติว่ามี driver การ์ดจออัปเดต
อืม
เราบางทีเราไม่รู้ไง มันจะ
ครับ
alert เตือนเราเลย
อ่า
อีกอันนึงก็คือการ test อุปกรณ์ครับท่านผู้ชม
ฮะ
บางครั้งเนี่ย บางบางครั้งเนี่ย เอ๊ะทำไมหน้าจอเรา
อืม ครับ
หรือฮาร์ดดิสก์เราเนี่ยมันมันมีปัญหาหรือเปล่า หรือมันอายุมาหนึ่งปีแล้วอยาก
อืม
test ว่ามันฮาร์ดแวร์มันสมบูรณ์ไหม
อ่าฮะ
กดตัวนี้ได้เลยครับ มันจะสามารถ test อุปกรณ์เช็คฮาร์ดแวร์ได้
ง่ายๆขนาดนั้นเลยเหรอครับก๊อฟเฮ้ยโอ้โหมันอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ พร้อมกับจริงๆเขามี
ครับ
Lenovo Support เนี่ยไปสามารถกดปุ๊บเนี่ย ไปลงทะเบียนเหมือนกับลงทะเบียนไป warranty ได้เลย
อือหือครับผม
อันนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกัน
โอ้โหมี warranty กี่ปีก็ไม่รู้
หนึ่งปีครับพี่
เต็มเต็มครับผม
พร้อม on-site service ถึงบ้านเลยครับท่านผู้ชมตัวแรกเป็นไง
ครับ เด็ดมากขอซื้อเลย
อ่าอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น
โอ้นี่จะรีบไปซื้อให้ตรุษจีน
อันนี้อันนี้ซื้ออย่าพึ่ง ผมมีผมบอกเราประมาณสองรุ่น
มาสองรุ่นนะ
มีอีกรุ่นหนึ่ง
อีกรุ่นหนึ่งเหรอครับ
ผมมีแท็บเล็ตตัวใหม่จากทาง Lenovo
โอ้โห
มาอัปเดตครับ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหน้าตาเขาเป็นยังไง นี่ครับพี่
ไอ้ยะโอ้โหทันนันนันนันฮานของ
แท น
Lenovo อีกแล้วเหรอ
อ่าฮะ
อือหือ
อันนี้จริงๆ ตอนแรกนึกว่าเป็นโน้ตบุ๊กตอนแรก <laughs> แต่ไม่ใช่นะเขาเป็นแท็บเล็ตนะครับ
เออเออโน้ตบุ๊กนี่ไง ไม่ใช่เหรอครับ เฮ้ยขอพูดเถอะตอนแรกนึกว่า organizer นะข้างในเป็นปฏิทิน
เอาไม่ใช่
สองหนัง
ดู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 ซองหนังไง
ดูเออดูหนัง
โดนคลาสสิกนี่นี่ต้องเปิด
อ้าวมีโน้ตมีคีย์บอร์ดอย่างนี้ด้วยเหรอครับอันนี้ขอขอกระเถิบนะฮะอ่าคุณผู้ชมจะได้เห็นจริงเต็มเต็มนั่นไง
อ่า อ่า
แจ๋วมากเลย
เฮ้ยมันทำไมมันกางไม่ได้อ่ะ
อือหือนี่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 น่าจะอย่างนี้อ๋อฮะ
เฮ้ย
นี่
เออรู้จริงๆนะเนี่ย
ก็เมื่อกี้ลองมาก่อน
อ๋อเหรอ
ก่อนรีวิวนะครับ
อ่านี่ครับต้องบอกว่านี่เป็นจากตัวใหม่ของทาง Lenovo นะครับ ก็เป็นแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับเขาเรียกฟังก์ชัน
อ่าฮะ อือหือดูดิดูดิโอ้โหแจ๋วมากเลย
อ่า ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ
ครับ
ชื่อว่า Lenovo Miix สาม
มิกสาม
Miix Miix เพลง
ตึ๊ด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 ขอเพลงเฮ้ย
กดได้เลย
จริงว่า
ไม่ใช่ มาดูสเปคกันดีกว่า
โอ้โห
ว่าตัวนี้ Lenovo
มิกสาม
Miix สามนั้นเขาใช้ ซี พี ยู เป็น Atom
อะตอมเหรอฮะ
แบบ Quad Core Processor
โอ้โห
สี่ core เลย
เป็นอะตอมนี่ยังเป็นคอคออีกสี่คอด้วย
อืมกินเหล้าไม่เมาแน่นอน
โอ้โหสี่คอเลยครับ หัวแดงมาแล้วหนึ่งอ่ะ
ไม่ใช่ คือตัวนี้จะเป็น Intel Atom ในรุ่นเวอร์ชัน
ครับ
แซด สามเจ็ดสามห้า เอฟ
อื้อหือ
อืม
ครบถ้วน
ครบถ้วนนะครับต้องบอกว่าความเร็วเนี่ย
ครับผม
หนึ่งจุดสาม
เร็วไหมสุดยอดเลยนะ
เร็วครับก็ไม่ใช่เร็วมากจริงๆถ้าถามว่ามันก็แต่ว่ามันมี
ไม่เร็วมากครับ
Turbo Boost ด้วย
เหรอฮะ
เป็นอะตอมที่มี Turbo Boost ด้วย
ยิ่งกว่ารถแข่งเลยอ่ะมีเทอร์โบชุดอ่าแจ๋วแจ๋ว
ฟืดฟืดฟืดนะ อ่าเขาเรียกว่าตอนนี้ก็เรียกขยับตัวอะตอมให้มันเร็วขึ้น
ฮะอือหือ
นะครับมาพร้อมกับแรมสองกิก
เหรอฮะ
รอมหกสิบสี่
โอ้โห
ไอ้ก็ใช้ได้นะ รอมหกสิบสี่กิกนะครับ
อ่าเร็วอยู่
และที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับ
ครับ
มี Intel Graphics มาให้ ก
อือ็หือ
ถือว่าใช้เรื่องกราฟิกเนี่ย ถือว่า Intel Graphics เนี่ยก็ถือว่าระดับหนึ่งแล้ว
สบาย ครับ
ในราคาที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเองพี่
อือหือแจ๋วเลยครับ
อ่า เรียกว่า เรียกว่าเป็นแท็บเล็ตที่เป็น
ฮะ
ทู in วัน ด้วยนะ
อือหือ
มีทั้งคีย์บอร์ด มีในราคานี้ครบเลย
ฮะ
นะครับ มาในส่วนของในเรื่องของดีไซน์เนี่ย ต้องบอกว่าดีไซน์เนี่ยเขาโดดเด่น
Design ก่อน ครับ
แน่นอนที่เราเห็นก็คือเรื่องอะไร
โอ้โหความบางความกระทัดรัดความเบาโอ้โหครบถ้วนและยังมีอะไรอีกเหรอหน้าจอครับ
อ่า อ่า หน้าจอหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นหน้าจอ สิบจุดสอง นิ้ว
อ่าฮะ
อ่า ที่มีความละเอียดแบบ Full High Def
เหรอ
แต่ว่า Full High Def ตัวนี้นะครับ
ครับ
มาพร้อมกับความละเอียดที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึงครับ
อืม
ท่านผู้ชมคือทุกที Full High Def ต้องความละเอียดเท่าไหร่พี่
ก็ประมาณพันแปดสิบ
อ่า ถูกไหมฮะแต่นี่คือ
นะ ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันสองร้อย
อุ้ย
อ่า ทุกทีมัน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ ถูกไหม
ใช่ใช่
นี่คูณ หนึ่งพันสองร้อย เลย
เหรอ
ละเอียดด้วย
เพิ่มไปอีกหน่อยเนอะ
และเป็นจอแบบ ไอ พี เอส ซึ่งทำให้มุมมองกว้างอยู่แล้วถูกไหมครับ
ครับ อือหือ
แล้วก็ต้องบอกเลยครับ
ครับ
รองรับคุณสมบัติพิเศษของเขาคือรองรับ multi-touch ได้ สิบ จุดเลย
แบบว่าเราเอามือประกบเข้าไปนี่เล่นได้หมดเลย
เออ เล่นได้สองคนเลยครับพี่
ฟุตนินจา
ฟึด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 อ่า
ก็ตัว
นะครับ
มีหรือเปล่า Windows มีนะมีให้ดาวน์โหลดนะมีนะโอเคโอเคโอเคครับ
มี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 อยู่หน่อยนึงนะได้เห็นอ่า นะครับเอาในเรื่องของดีไซน์ อันนี้ขออนุญาตดึงขึ้นมานิดนึงนะครับ
เฮ้ยอย่าอย่าดึงแรงเดี๋ยวมันหักเปล่า
ไม่ ตัวนี้เขามีขาจับ
อ๋อเหรอฮะ
อันนี้ก็มีขานะ เป็นขาล็อกเลยนะ
มีมือจับได้ไหม
มือจับได้พี่มือจับ
อ๋อใช้ขาจับมันแปลกๆเออมือจับ
เอามือจับใช่ไหมเป็นมือจับอ่ะโอเค
โอเค
อันนี้
โอ้โหดูดูดู
น้ำหนัก
น้ำหนัก
เบาเหมือนกันนะครับถ้าจริงๆก็คือน้ำหนักเนี่ย
นี่เบาเป็นขนนกเลยเนี่ย
น้ำหนัก หกร้อย กรัม เท่าตัวนี้เลย
ครับผม
นะครับ
อืม
อ่า ทางพี่โป้โชว์พอร์ตหน่อย พอร์ตพอร์ต
โชว์พอร์ตครับ
อันนี้อันนี้เป็นปุ่มในเรื่องของปรับลดแสงเพิ่มแสงนะครับ
อ่าเป็นปุ่มปุ่ม
ปุ่ม power นะครับ
ฮะฮะในพอร์ตพอร์ตอยู่ไหน
พอร์ตอยู่ด้านนี้นะครับ
อุ้ยโหเล็ก
อ่า ถามว่าพอร์ตอาจจะมีข้อจำกัดนิดนึงพอร์ตเขาจะเป็น
ๆอ่า
micro ยู เอส บี
ครับ
นะครับ แล้วก็ไมโคร
ไมโคร
อ่า พี่หนุ่ยครับ
พี่หนุ่ย
ผมจะเล่นมุกนี้เลยว่ามันออกแบบมาเพื่อพี่หนุ่ยโดยเฉพาะเพราะมีแต่ไมโครนะ
จริงป่ะ อ๋อไมโคร
ยกมือขวาเลย
ยกมือขวาเลยอ่า
อ่า ก็คือถามว่ามีพอร์ต ยู เอส บี ไหมมีครับ มีจะมีสอง
ฮะ
มีพอร์ตเป็น micro ยู เอส บี นะครับ
นั่นไง
แล้วก็มี micro เอช ดี เอ็ม ไอ
อือหือ
นะครับเป็นไมโครเลย แล้วก็มีแจ็คสามจุดห้า
ครับผม
นะครับ
ครับผม
เลยทำให้อาจจะมีการเชื่อมต่อได้ไม่คล่องตัวเท่าไหร่ แต่ก็เหมาะสำหรับการเป็นแท็บเล็ต
อ๋อ
นะ
โอเคนะ
กล้องนะครับ ก็มีความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้าน
อือหือ
นะครับพิกเซลนะครับ
ครับ
ตัวเครื่องเนี่ยก็ต้องบอกวัสดุที่ใช้เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัววัสดุที่เป็นออกเป็นพลาสติกที่มีเป็น
ความทนทานนะสวยด้วยอือหือใช่ใช่
อ่าแข็งแรงเหมือนกันนะครับ โลโก้มาพร้อมกับ Windows แปดจุดหนึ่ง
แปด
เมื่อกี้ที่บอก
ครับ
แต่ไม่ได้มาเพราะ แปดจุดหนึ่ง อย่างเดียวครับ ฟีเจอร์ของเขาที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมี Office มาให้
เหรอ
นะครับมี Office สามหกห้า ให้ใช้ฟรีหนึ่งปีเลย
โอ้โหใช้ฟรีด้วยอ่ะ
นะครับตัวนี้
อือหือคุ้มมากเลย
คุ้มมากเลยต้องเรียกว่ามามามาจัดเต็มให้สำหรับคนที่ต้องการราคา
ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท
ใช่ครับ
เรียกว่าคุ้มแน่นอนครับมีทั้ง Windows และ
อืม
Office
ครับผม
นะครับมาดูอีกอันนึงนะถ้าเราพูดถึง Design แล้วนะครับก็จะพูดถึงฟังก์ชันสักนิดนึงนะครับฟังก์ชันของเขาเนี่ยเขาจะมีฟังก์ชันหลักๆก็คือ
ฮะ ได้เลย ครับ
จำได้เลยแน่นอนคือ Share It
Share It ใช่ที่เอาไว้แชร์กับอ่าตัวไหนก็ได้ที่มี
อ่า
Share It เหมือนกันในวงเดียวกัน
อ่านะครับ
ลงได้ด้วย
ลงมาพร้อมเลยครับติดตั้งมาพร้อมให้เลยใช่ครับ
มาพร้อมเลยเหรอ โอ้โห
ก็เรียกว่าง่ายสะดวกในการแชร์ข้อมูลกันเพื่อกับตัวนี้
อือหือ
อ่าถ้าเราซื้อตัวนี้ต่อตัวนี้แชร์ได้เลยอีกอันนึงก็คือเรื่องของตัว
ครับ อืม ว่าไปเลยยาวๆ
ในตัวของซอฟต์แวร์
อ่าฮะ
นะครับมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ คนที่ส่วนมากที่ใช้กับทาง Windows แปดจุดหนึ่ง เนี่ย
ครับ
อาจจะมีความเบื่ออย่างที่ว่าเวลาเข้าทุกทีต้อง login ใช่ไหมต้องใส่ password เมลทุกครั้งเลย
อ่า login login ครับ password ของผมมาประมาณเลขแปดหลัก
แน่
บวกตัวอีกสองสิบสองหลัก แล้วก็ตัวอักขระพิเศษเจ็ดหลัก <laughs> ยากยากยากไง
คือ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 นั่งใส่ password ในครึ่งชั่วโมง
ข้างในนี่ข้อมูลเต็มเลย
แต่ต่อไปจะหมดปัญหาเรื่องนี้เพราะเขามีซอฟต์แวร์
อือหือ
Lenovo Veriface
โอ้โหเหรอ
มันทำการสแกนใบหน้าพี่
โอ้โหอย่างนี้ต้องแบบว่าสุดยอด
เออเปิดปุ๊บแตะปุ๊บ login เลย
เข้ามาถ้าเกิดว่าไม่ใช่หน้าพี่ชอบเข้ามาใช้งานไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้ สะดวกไหมไม่ต้องมานั่งพิมพ์แล้ว
สะดวก แล้วถ้าเกิดพี่ไปศัลยกรรมเนี่ยเสริมจมูกถอดแว่นออก
ก็ใส่ password แทนพี่
ครับ โอ้
แล้วก็ login ใหม่ไง
อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเค
อ่าใส่ password แล้ว login ใหม่ก็ทำให้งานง่ายขึ้น
อ๋อ อ่าเอาเป็นว่าแบบว่ามัน secure อ่ะถ้าไม่ใช่หน้าเรานะครับแต่มันจับโครงหน้าได้นะครับผมอืม
อ่า อืมอันนี้ก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์เห็นไหม
ใช่เลย
ง่ายด้วยสะดวกด้วย
ครับ
แล้วต้องบอกว่าไอ้อันนึงก็คือตรงคีย์บอร์ดเนี่ยผมให้ความรู้สึกว่ายอมรับเลยว่าอันนี้ดูดูดู
ครับ
smooth มาก
อือหือ
มันจะออกคล้ายๆแบรนด์เจ้าของเลย
อืม
โอ เอส นะ
เหรอฮะ
ก็คือเหมือนกับตัว Microsoft Surface
โอ้โหแจ๋วเลย
คล้ายๆนะคล้ายๆ
เออ
อารมณ์มันได้
ครับได้ได้อยู่ได้อยู่
นะครับก็แต่ว่ารูปแบบเขาก็จะเป็น Active Keyboard
ครับ
นะตัวของทาง Lenovo อยู่แล้ว
อืมอือหือ
อ่า
ใช้ได้กันน้ำมันก็ไม่รู้นะ
ใช้ได้ กันน้ำไม่ลองนะเพราะเจ้าของไม่ให้ไม่ลองนะเขาไม่ได้บอกมาอ่ะ
เหรอเหรอโอเคโอเคเขาไม่ได้บอกนะ
อ่ะแต่ว่าอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของ
ครับ
warranty ตัวนี้เป็น
อ่า
warranty หนึ่งปี
หนึ่งปีเหมือนกัน
อ่า carry in
ครับผม
อันนี้เป็น on site อันนี้เป็น carry in เพราะอันนี้มันพกพาง่ายสะดวก
อืม ก็คือเอาไปที่ศูนย์น่ะหนึ่งปีมีสบายสบาย
ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมได้ในส่วนของสองรุ่นใหม่เนี่ยที่เขามาเปิดตัวจากทาง Lenovo นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับเหมาะกับพี่โป้มากเลย
ครับ อืม ใช่
ถ้าซื้อให้คนภายในบ้าน ตัวนี้เลย
ต้องรุ่นนี้เลย นะครับ
ถ้าซื้อให้กิ๊กนอกบ้าน
ต้องรุ่นนี้เลย
รุ่นนี้เลย
ตายแล้วทีเนี้ยเนี่ยฮะ
วันวาเลนไทน์ก็อย่างนี้แหละครับพี่
เหรอครับโอ้โห
อ่า
ครับผม
ก็เชื่อว่าท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ สินค้าพวกนี้นะครับ ก็สามารถไปดูแทนตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน
ครับผม
แต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณเลย
ครับ
ทางบริษัทสปีดนะครับที่
อือหือ
ให้สินค้าดีๆมา
นี่เลยนะคารวะเลยอ่าโอเค
สู่ เซนเชียอ่านะครับ ที่ส่งสินค้าดีๆนะครับมาให้เรารีวิวในวันนี้นะครับแต่ช่วงหน้าเป็นช่วงของพี่โป้แล้ว
ครับ ใช่โอเค ครับผม
เตรียมอะไรมาหรือเปล่า
วันนี้เนี่ยเรามาพบกับเรื่องของซอฟต์แวร์อัจฉริยะ
อาชญะ
ในการบริหารจัดการเกี่ยวกับลูกค้าของเรา
อื้อหือ
นะอย่างสปีดเนี่ยก็ใช้ด้วยอ่าอ่า
ไอ้เนี่ยน่าสนใจน่าสนใจแต่ว่าขอพักสักครู่หน่อยได้ไหม
อ่าครับผม ได้ครับ
เดี๋ยวขอเราพักสักครู่นะครับ แล้วกลับมาพบกันช่วงต่อไปครับ ช่วง Cash Business คร
ครัั
บ
บ